สวัสดีครับคาร์ไบโปรดักครับ วันนี้รีวิว Isuzu All New รุ่น cab นะครับ อันนี้ All New นะครับคันนี้ All New นะครับ Isuzu นี่นะครับ ตอนนี้ยังป้ายแดงอยู่นะครับ Isuzu All New มาที่ร้านคาร์ไบโปรดักนี่ ทำภายในครบชุดนะครับ มีหุ้มเบาะมีเบาะ cab มีปูพื้นนะฮะแล้วก็ ข้างประตูด้วยนะครับทำตรงเท้าแขนกลางด้วยครบเซตเลยนะครับ เดี๋ยวผม จะรีวิวและอธิบายแต่ละส่วนให้ดูนะครับว่า รถเนี่ยคันนี้เนี่ยนะฮะ ทำไปปุ๊บเนี่ย พื้นฐานจากอะไรบ้างนะครับ อันนี้ทำเป็นตัวหนังตัวเกรด A นะครับ ตัวหนา 1 มิลเต็ม ประกบฟองน้ำ5 มิล นะฮะเนี่ยฟองน้ำ5 มิลก็คืออย่างนี้นะครับเนี่ยนะฮะนี่ผ้าทีคอร์ดหนัง 1 มิลเต็ม เย็บด้วยด้ายไนล่อน นี่ด้ายไนล่อนนะครับเบอร์ 20 นะฮะสำหรับเย็บเบาะรถยนต์โดยเฉพาะนะครับแต่ คงทนสวยงามแข็งแรงนะฮะ หนังที่ใช้เป็นหนังเทียมนะครับ ข้างหน้าเราทำแบบสวมทับของเดิมนี่สวมไปแล้วเป็นอย่างนี้ฮะนี่ผมซูมให้ดูใกล้ๆนะครับเย็บไปเป็นอย่างนี้เลย นี่นะครับ ใช้ <coughs> ด้ายไนล่อน นะครับ สวมทับไปเลยนี่ สวมลงไปเป็นอย่างนี้นะครับ ข้างหลังก็ปะกระเอาสองข้างนะครับ สวมทับลงไป ไม่ใช้ถอดออกทุกอย่างของเดิมก็ยังอยู่อย่างเดิม นี่คือหุ้มเบาะแบบสวมตรงรุ่น D-Max All New 2020 21 22 23 นะครับ จนถึงปัจจุบัน แล้วก็มาเป็นฟองน้ำฉีดขึ้นรูปนี่เบาะแคปนะครับ เราปรับปรุงถอดพลาสติกหลังเดิมออกเอาของใหม่เข้าไปแทนที่นะครับ เป็นพลาสติก ข้างในเนี่ยนะฮะเอาพลาสติกออกเสร็จแล้วจะใส่ตัวใหม่เข้าไปแทนที่นะฮะข้างในจะเป็นโครงเหล็กวิ่ง แล้วก็เราจะล็อกน็อตข้างล่าง เปิดเครื่องมือก็เปิดจากข้างหลังมาข้างหน้านะครับ ทำให้ เวลาหลักสรีระนั่งให้สบายคือยังไง ก็คือ ทำตรงนี้ให้เอียงนะครับ เอียงเสร็จแล้วก็ทำตรงนั่งเนี่ยให้มันเชิดขึ้นเห็นไหมฮะเชิดขึ้นนะครับเนี่ยเราสังเกตจากข้างเบาะหน้าก็ทำเชิดขึ้น แต่เบาะแคปเนี่ยพื้นที่มันจำกัดนะครับ เราไม่สามารถจะทำขยายให้มันใหญ่ได้ เพราะว่ามันจะต้องกลัวห่วงเรื่องคอนโซลกลางช่วงนี้นะครับ แต่เราเอานั่งให้มันเข้าหลักว่าในพื้นที่แคปพื้นที่เก็บของเนี่ยนะฮะเราทำให้นั่งสบายที่สุดเนี่ยได้ประมาณไหนนะครับ ส่วนมากคนใช้รถแคปพ่อขับภรรยานั่งข้างลูกนั่งหลัง แต่ถ้าความสูงไม่เกิน 160 นะฮะเขาจะนั่งสบายๆแต่ถ้าสูงเนี่ยนะฮะต้องขยับเบาะเลื่อนเดินหน้าไปเพราะขามันจะติดตรงส่วนนี้ได้ นะฮะเราทำให้ เหมาะสมกับการใช้งานมากที่สุดนะฮะสำหรับคนที่ใช้รถกระบะแคปนะครับ คือ ครอบครัวเล็กๆ ที่เพิ่งเริ่มก่อสร้างนะฮะก่อสร้างกันนะฮะเงินก็ต้องให้คุ้มค่ามากที่สุดนะครับ คนที่ใช้กระบะแคปนี่เขาส่วนมากจะคิดรอบคอบกันทั้งหมดนะครับ เบาะแคปนะฮะของเราเนี่ยนะฮะมันพิเศษตรง ฟองน้ำฉีดเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับ ว่าฟองน้ำฉีดเป็นแบบไหนนี่ผมตั้งไว้ให้ดูนะครับ ฟองน้ำฉีดเป็นอย่างนี้ครับ ฉีดคือการขึ้นโมลฟองน้ำออกมานะฮะในโมอลูมิเนียม แล้วก็ฉีดโฟมลงไป โฟมลงไปตัวนี้ก็เกรดเดียวกับตรงโรงงานประกอบรถยนต์ที่ทำเบาะหน้านะครับ ข้างในก็ที่ใส่เบาะโครงเหล็กก็คืออย่างนี้โครงเหล็กนะครับ แล้วล่างเนี่ยเราก็จะล็อกน็อตมาสิบไว้ข้างล่างนี่นะฮะอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวนั่งนะครับ ในตัวนั่งที่ทำให้เชิดขึ้น ข้างในก็จะมีประกบตาม นี่คือส่วนงานดิบของฟองน้ำฉีดนะครับ นี่เป็นอย่างนี้เลยนะฮะกว่าจะได้ชุดหนึ่งนะฮะมันก็ไม่ได้ง่ายนะครับ เพราะว่าเราจะต้องทำโมดีไซน์ออกมา แล้วร่องพวกนี้เราก็ออกแบบเพื่อจะให้ตรงเวลาเราเย็บเนี่ยซ่อนตะเข็บลงไปข้างในนะครับเนี่ยอย่างนี้นะครับ นะชอบสีไหนมาที่ร้านนี่เลือก กันได้เลย เลือกสีกันได้เลย เราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานนะครับ ร้านเรานี่สามารถที่จะเย็บสดขึ้นมา แค่ลูกค้ามาถึงชอบแบบนี้นะรอรับกันได้เลยนะครับอย่างคันนี้สีดำ ตัดได้น้ำเงิน นะครับ ออกมาเป็นอย่างนี้ แล้วก็มาด้วยปูพื้น ปูพื้นมีมากมายหลายยี่ห้อในท้องตลาด แต่ของเราเนี่ยเป็นตัวหนา ตัวหนาคือหนังตัวนี้นะฮะหนาเท่ากับตัวเบาะไม่ใช่หนังตัวนี้เป็นตัวบางนะครับ ของเราตัวหนาประกบฟองน้ำ5 มิล แล้วก็มี XPE รองข้างล่างนะครับ XPE รองข้างล่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ทั้งหมดรวม 13 นะฮะนี่คือตัวเกรด A นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมี ตัวใหญ่แล้วก็มีตัวล็อกนะครับกดสามารถที่จะถอดออกได้นะครับ ถอดออกก็คืออย่างนี้นะครับ แล้วก็สามารถใส่กลับคืนแล้วกดลงไปกึ๊บอย่างเงี้ยนะครับ สะดวกสบายนะฮะเวลาเปิดเอาเครื่องมือก็เปิดอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวให้ช่างก็เปิดให้ดูนะครับ เปิดเอาเครื่องมือก็เปิดอย่างนี้จากหลังมาหน้า นี่ครับยกก็ยกนี่ก็มาได้ปกตินะครับนี่แล้วก็ปิดทับลงไป นี่ครับ ร้านคาร์ไบโปรดักต์นี่เราตั้งใจบริการให้กับท่านและก็คุ้มค่าเงินมากที่สุดนะครับท่านเสียเงินให้กับเราเราก็ต้องผลิตงานที่มีคุณภาพให้กับท่านนะครับ สีเราก็ผลิตตามที่ท่านชอบเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าเฮ้ยเป็นงานโหล เพราะว่างานเนี่ยเราผลิตเฉพาะอย่างนะครับผลิตเฉพาะรถท่านนะฮะอย่างคันนี้เขาเลือกนะฮะเพราะว่าเข้ากับตัวสีรถด้วยเนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ยครับนี่คือลูกค้าเลือกนะครับนะ ถ้า สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0917099960 0917099960 เป็นทั้งเบอร์โทรศัพท์เป็นทั้ง ID Line นะครับ วันหยุดเราก็มีบริการนะครับ ขอขอบคุณลูกค้านะฮะที่ให้ถ่าย สำหรับรถสวยๆ คันนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ